มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แฟนต่างประเทศตกใจทำไมหลวงพี่เต๋อบวช แฟนไทยอธิบายหลังสึกอาจจะเบียด แฟนๆต่างประเทศตกใจนะคะ หลังจากนางเอกสาวใหม่ดาวิกาลงคลิปพิธีอุปสมบทแบบเรียบง่ายของพระเอกหนุ่มเต๋อฉันทวิชผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยใหม่ได้ร่วมปลงผมนาค รวมถึงถือหมอนแห่นาคเข้าโบสถ์ด้วย ท่ามกลางคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาสาธุของเพื่อนๆดารา แล้วก็แฟนๆชาวไทย ก็มีแฟนๆต่างประเทศหลายรายที่ออกอาการตกอกตกใจ และเข้ามาถามไถ่ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมหลวงพี่เต๋อถึงบวช และหลวงพี่จะละทางโลกตลอดไปเลยหรือไม่ งานนี้ร้อนถึงแฟนคลับชาวไทยต้องออกโรงอธิบาย ประเพณีการบวชเรียนศึกษาพระธรรมของชายไทยใหญ่โตเลยค่ะ โดยมีบางรายแซวว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณข่าวดีว่าบวชก่อนเบียดก็เป็นได้ แฟนๆต่างประเทศไม่ต้องเป็นห่วง ทั้งนี้พระเต๋อได้ฉายาทางธรรมว่า พระฉันทยาโน โดยตั้งใจที่จะศึกษาพระธรรมวินัย 5-25 กุมภาพันธ์ 2567 ณ วัดนางชีโชติการาม หลังจากนั้นจะไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าในต่างจังหวัดเลยค่ะ ทางทีมงานเองขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ